สวัสดีครับมาพบกับอ้วนผอมบอลเต็งอีกครั้งนะครับมาพบกันสำหรับบทวิเคราะห์ในคืนวันเสาร์ที่ สิบสาม มีนาคม สองห้าหกสี่ นะครับก็คู่แรกจับตามองในพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นลีดยูไนเต็ดปะทะเชลซีนะครับไปฟังบทวิเคราะห์ทัศนะจากเซียนอ้วนแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับ ผมเซียนอ้วนป่วนโต๊ะนะครับ คู่แรกของวันนี้นะครับ เรามาเริ่มกันที่ยุงทองนะครับลีดยูไนเต็ดปะทะสิงห์บลูเชลซีกันเลยครับ เตะกันในเวลาทุ่มครึ่งนะครับ ฟอร์มล่าสุดของเจ้าบ้านลีดนั้น ล่าสุดแพ้ต่อเวสต์แฮมมาศูนย์ต่อสองนะครับ ห้า นัดหลังชนะเพียงครั้งเดียวและแพ้ไปถึง สี่ เกม ส่วนเชลซีฟอร์มกำลังโหดครับ นับตั้งแต่โทมัสทูเคิลเข้ามาเป็นโค้ชยังไม่แพ้ใครเลยและมีขุมกำลังวัยหนุ่มๆคอยขับเคลื่อนเกมรุกอยู่นะครับ ห้า นัดหลังของเชลซีก็ไม่แพ้ใครเลยครับ ชนะไป สาม นัดและเสมอ สอง นัดครับ ส่วนตัวผมผมให้เชลซีครับ ฟอร์มดีช่วงนี้ สรุปครับ เชลซีมีตังครับ
มาดูในส่วนคู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ระหว่างเอเวอร์ตันกับเบอร์ลี่นะครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ไปฟังบทวิเคราะห์จากเซียนอ้วนเลยนะครับ
ครับ ฟอร์มล่าสุดของเอเวอร์ตันนะครับ ทีมอันดับหกของตารางในเวลานี้เพิ่งแพ้ต่อเชลซีมาศูนย์ต่อสองนะครับ แต่ฟอร์มโดยรวมของพวกเขายังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ห้า นัดหลังสุดชนะเพียง สาม นัด และแพ้เพียง สอง นัดนะครับ ฟอร์มทางด้านทีมเยือนเบิร์นลี่นี่ฟอร์มน่าเป็นห่วงนะครับ ยังไม่ชนะใครเลยจาก ห้า นัดหลังสุด เสมอ สี่ และแพ้ หนึ่ง นัดนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าเอเวอร์ตันน่าจะเปิดบ้านชนะได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับ สรุปครับเอเวอร์ตันยิงมันแน่นอนครับ
มาดูในส่วนคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับผมจับตามองไปที่ฟูลแลมปะทะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับราคาเปิดมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อหนึ่งลูกครึ่งนะครับก็ทุกอย่างนะครับอย่างที่ได้เห็นได้ดูฟอร์มกันไว้ก็คิดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะทำได้นะครับสำหรับสองประตูเป็นอย่างต่ำก็ away win ของแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ away goal อยู่ที่สอง goal per match นะครับส่วน home win ของฟูลแลมอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมั่นใจแมนซิตี้ครับขอเชียร์ว่าแมนซิตี้น่าลงทุนครับก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มทีเด็ดที่พวกเรามั่นใจมากผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ
ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้พวกเราด้วยครับ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ส่วนใครที่อยากให้เราวิเคราะห์บอลคู่ไหน อยากได้ทรรศนะบอลคู่ไหน คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เราอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ
ก็อย่าลืมนะครับใครที่อยากเข้าครอบครัวเดียวกันอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านใต้คลิปนะครับส่วนวันนี้พวกผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เฮงๆครับ